อันนี้อยู่ที่สนามใต้ทางด่วนนะครับ จะพามาดูเปตอง อันนี้เขาเข้าแค่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า จะให้ดูทีมสวนรถไฟ เจอกับทีมอะไรไม่รู้ครับ อันนี้เหมือนจะตัดเข้าสี่แล้วครับ น้องตีหรือเปล่า จะสู้ความเก่าพี่เอได้ จะเล็กจะเข้าคุกขนาดไหน เปลี่ยน อันนี้รอบแปดนะฮะน้องบอกรอบแปดโอ้เตอร์ตีติดอีกต่างหาก พี่เอทำไง เข้าเจ็บแต้ม ดูต่อ ต้องโอ้ยตีแน่นมากเลย พี่เอก็เข้าดีดูน้องเขาตีครับ บ้างโอ้ ตีหลุดนะครับ ตีไม่เต็มเท่าไหร่แต่ก็โดนตายครับ เอเข้ามา เปลี่ยนครับ แล้วแต่เอง น้องเขาจะเข้าครับแป๊บนู้นี่ก็เข้าไปตองดี จบ ตายแล้วเตอร์ น้องเข้ามาอีกลูกนึงโอ้เข้าไปตองดีครับ เออครับแม่น ตีจอดเฉยเลย ลูกเข้าครับโอ้ลูกนี้หลุดนะ มีแปดแปดหนึ่งครับพี่เอกับเตอร์นำอ้าวหลุดแล้วลูกนี้พี่เอก็หลุด ชึบน้องเข้าอ๋อ เจียเจนมาต่อเลย
ต่อต่อต่อ
สวัสดีครับ เหนื่อยเลยเหรอ <laughs> เข้าไปตองดีมากเจ้าเมื่อกี้นี้ เตอร์จะฝากแล้วครับลุง ดูเตอร์ตีลูกนี้นะครับ ครับ เอาลูกเดียวออกไม่พอเอาสองลูกเลย สนุกสนุก อ๋อน้องโอ้โหเหลือลายลูกเข้าครับ เอามันเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอล่างได้ไม่ใช่เหรอ บนบนเหรอพี่ บนได้
แต้มเดียวครับตีเปลี่ยนครับ
ไปต้องแม่นๆก็เยอะเนี่ย แต่บางคนก็แค่รัก ขาดความละเอียดอ่อนเท่านั้นเอง กะชนตัวเองเข้านะครับเนี่ย เตอร์ตีลูกนึงป้อง เข้าครับโอ้สุดยอด ดูเตอร์จะตีตรงนี้ครับ ลอยมาตรงเหนียว
แย่จอดทำไมกันเลย ลอยมาหน้าจอดต่ำไปนิดเดียว
น้องเขาลอยมาปั้งโอ้โหงานเข้าพี่เอแล้ว
ตีออกแล้วก็เข้าอีกลูกเก่ง
มาดูนะครับพี่เอจะตี โอ้โห โอ้อ้าวหลุด
อ๋อนี่ลูกเธอเหรอ
ต่อครับ น้องเขาฝาดก่อนแล้วเหลืออีกแต้มเดียวเกมนะครับเปตอง เอ๋เข้ามา ลง โอ้ ตีตรงดีเลย เตอร์ต้องมาเข้าแล้วครับ
เหมือนเขาถอดถอดอย่างเงี้ย
อืม จะมาดูพี่เอ๋แพ้นะเนี่ยพี่ถ่ายเนี่ย
ยากครับยากถ้าคู่มันเนี่ยได้แชมป์สามครั้งเลย ยากแล้วพี่ดูเอกต่อนี่ถูกไหม มันก็ตีดีนะมันไม่ได้ตีขี้เหร่นะ
ถ้าดูถ้าดูตัวนี้ไม่น่า
ไม่น่าแพ้ใครเลยด้วยซ้ำ
ใช่
เอเล็กกับมันสามครั้งแล้วดีสองได้แชมป์สามครั้ง
ถ้าคู่เจมอีกคนหนึ่งก็อ่อน ถ้าใคร
คุณครับ
อ้าว
โชคดีลุงโชคดี
เปลี่ยนว่าพี่เอชนะครับ ร้อยเลยชื่อนะเนี่ยมาเล่นกับน้องเขาอยู่เนี่ย อันนี้ทั่วไปเขาไม่ได้ห้ามเนี่ยเล่นได้หมดเลย